สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญแนวเอาชีวิตรอดจากที่ปิดตายมาเล่าให้ฟังครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของโคชายหนุ่มผู้มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลจากการที่เขานั้นจะออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆที่สุดอันตรายทั่วโลกและต้องเอาชีวิตรอดกลับออกมาให้ได้โดยที่บล็อกของโคนั้นจะมีชื่อเรียกว่า Escape Real Life หรือมีความหมายว่าการเอาชีวิตรอดในชีวิตจริงและบล็อกของโคก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในหมู่ของคนดูจนตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเขาคืออันดับหนึ่งของวงการเกม Survivor และสืบเนื่องมาจากวาระที่กำลังจะครบรอบ สิบ ปีโคจึงได้ตัดสินใจทำโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาเพื่อเป็นการเอาใจแฟนคลับของเขาซึ่งนั่นก็คือการบินไปที่มอสโกในประเทศรัสเซียกับแฟนสาวอีรินและกลุ่มเพื่อนๆอย่างโทมัส ดาร์ตและแซม ดาร์ตเพื่อนของโคมีคนรู้จักอยู่คนหนึ่งที่นั่นเขามีชื่อว่าอเล็กซ์ อเล็กซ์นั้นเป็นคนที่หล่อรวยและเป็นถึงลูกชายของประธานาธิบดีซึ่งดาร์ตได้ขอร้องให้อเล็กซ์ช่วยจัดเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้กับโคโดยการเตรียมเกมเอาชีวิตรอดสุดตื่นเต้นเอาไว้ให้แก่เขาอเล็กซ์จึงได้ตอบตกลงที่จะจัดเกมเอาชีวิตรอดที่ไม่มีใครเคยเอาชนะได้มาก่อนให้กับทุกคนอเล็กซ์ได้เดินทางมารับทีมงานของโคที่สนามบินพร้อมกับแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าวิกตอเรียชายคนนี้มีอิทธิพลมากในรัสเซียดูจากการที่ดาร์ตเผลอทำผิดกฎหมายแต่พอพวกตำรวจรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของอเล็กซ์ก็ทำให้พวกตำรวจไม่กล้าที่จะเอาเรื่องและต้องปล่อยตัวดาร์ตไปในทันทีอเล็กซ์ได้พาทีมงานของโคมายังคฤหาสน์สุดหรูของเขาและได้ไปสังสรรค์กันต่อที่ผับแห่งหนึ่งแต่โคกลับเอาแต่ไลฟ์สดคุยอยู่กับพวกแฟนคลับจนลืมใส่ใจอีลินแฟนสาวซึ่งในท้ายที่สุดได้มีผู้ชายสองคนเข้ามาพยายามลวนลามเธอทำให้พรรคพวกของโคได้เข้าไปมีปัญหากับพวกเขาแต่เหตุการณ์ทุกอย่างก็ต้องสงบลงเพราะบริการของอเล็กซ์ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายซึ่งหนึ่งในนั้นที่รู้ว่าทีมงานของโคมาด้วยกันกับอเล็กซ์จึงได้พูดเตือนโคว่าพวกนายจะตายกันหมดแน่หลังจากนั้นเขาก็เดินจากไปอเล็กซ์ที่เห็นอีรินกำลังมีปัญหาอยู่กับโคจึงได้สั่งให้คนขับรถของเขาพาทั้งสองคนออกไปเที่ยวและฮันนีมูนด้วยกันโดยอเล็กซ์ได้จัดแจงเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับพวกเขาแล้วทำให้โครู้สึกเกรงใจและขอบคุณอเล็กซ์ที่ให้ความสำคัญกับเขาอเล็กซ์ได้สั่งให้ลูกน้องนำเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้กับโคซึ่งโคก็ปฏิเสธที่จะรับเอาไว้แต่เมื่อเขาแกะมันออกดูโคกลับพบว่าเป็นรหัสลับของอะไรสักอย่างเขาจึงได้ตัดสินใจเก็บมันใส่กระเป๋ากางเกงเมื่อถึงวันที่นัดหมายอเล็กซ์ได้พาทุกคนมาที่ห้องคุมขังของเขาที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ตามคำขอร้องของดาสอเล็กซ์ได้ยึดเอาโทรศัพท์มือถือของทุกคนไปโดยอ้างว่าจะเป็นคนบันทึกภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในเกมให้กับทุกคนเองซึ่งโคและทีมงานของเขาก็ตอบตกลงต่อมาอเล็กซ์ได้ให้เจ้าหน้าที่สองคนมาทำการอธิบายกับโคว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ไหนและมีความน่ากลัวยังไงซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำกับโคว่าที่นี่คือคุกบอนเชอร์วิกที่เอาไว้ทรมานและฆ่านักโทษทางการเมืองที่ลุกขึ้นมาต่อต้านพวกรัฐบาลในสมัยก่อนแต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าผู้ต้องขังคนสุดท้ายของที่นี่ได้ขโมยเอากุญแจออกไปซ่อนแล้วหายตัวไป ทำให้ไม่มีใครได้พบเห็นกุญแจที่ใช้เปิดประตูอีกเลย เพราะฉะนั้นภารกิจการเอาชีวิตรอดของโคในครั้งนี้ คือการที่เขาจำเป็นจะต้องหากุญแจดอกนั้นให้พบ และใช้มันไขไปตามห้องต่างๆ เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนของเขาที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องประหารชีวิต หากโคทำไม่สำเร็จ เพื่อนของเขาทุกคนจะต้องถูกฆ่าตายด้วยเครื่องมือประหารในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งโคก็ตอบรับคำท้าทายนั้นด้วยความรู้สึกตื่นเต้น เกมการเอาชีวิตรอดจึงได้เริ่มต้นขึ้น ทุกคนในทีมงานของโค ทั้งอีลินและเพื่อนๆ ได้ถูกจับกุมตัว และถูกคุมขังเอาไว้ในห้องประหารชีวิต อีลินแฟนสาวของโค ถูกขังอยู่ในตู้กระจกใส ซึ่งในแต่ละทีที่ผ่านไป น้ำจะเพิ่มปริมาณสูงขึ้นเรื่อยๆ แซมถูกขังอยู่กับเครื่องช็อตไฟฟ้า หากมีความผิดพลาดเกิดขึ้น เขาก็จะถูกช็อตจนตายด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูง โทมัสถูกมัดติดอยู่กับเครื่องแยกร่าง ที่พร้อมจะฉีกกระชากแขนขาของเขาได้อยู่ตลอดเวลา และดาร์ทที่ถูกขังอยู่ในห้องเหล็กแหลม ซึ่งมันจะค่อยๆทิ่มแทงเข้ามาเรื่อยๆ มีเพียงโคคนเดียวเท่านั้น ที่ถูกจับเอามาขังแยกเดี่ยว และต้องพยายามหากุญแจ เพื่อไปช่วยชีวิตเพื่อนคนอื่นๆ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว โคก็ได้พบกุญแจ โดยการผ่าท้องของศพชายคนหนึ่ง และได้ใช้มันไขเปิดประตูห้องขังของตัวเองออกมา จากนั้นเขาก็ตรงเข้าไปช่วยดาร์ทและโทมัสก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งโคพบว่าตัวเองนั้นจำเป็นต้องไขปริศนาที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ภายในห้องขัง เพื่อปลดล็อกพันธนาการของเพื่อนๆที่ถูกจับเอาไว้ และเขาก็สามารถไขปริศนาฟันเฟือง เพื่อช่วยเหลือดาร์ทกับโทมัสได้สำเร็จ โดยที่คนต่อมาก็คือแซม ซึ่งปริศนาเครื่องประหารของแซมนั้น คือเขาวงกตหากทุกคนเดินเกมผิด แซมจะต้องถูกช็อตด้วยกระแสไฟฟ้าแรงสูง กว่าที่จะช่วยชีวิตแซมออกมาได้ ก็เล่นเอาเขาเกือบตาย จนแซมต้องขอยุติเกมนี้กลางคัน ในตอนนี้ทุกคนรู้สึกแล้วว่าเกมที่อเล็กจัดเตรียมมาให้นั้น มันรู้สึกแปลกๆ และสมจริงมากจนน่าตกใจ แซมยังคงยืนการว่าเขาจะออกไปจากเกมนี้ให้ได้ ซึ่งโคก็อนุญาต เพราะว่ายังมีคนอื่นที่ยังอยากเล่นต่ออยู่ พวกเขาจึงตะโกนบอกให้ทีมงานช่วยเปิดประตูให้กับแซม แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับออกมาจากด้านนอกประตูทำให้ในตอนนี้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวกันขึ้นมาจริงๆแล้ว ว่านี่อาจจะไม่ใช่เกมเอาชีวิตรอดในแบบที่ทุกคนคิด ทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจที่จะเล่นเกมต่อไป โดยคนสุดท้ายที่อยู่ในห้องประหารก็คืออีริน ซึ่งในตอนนี้น้ำที่อยู่ในตู้ได้ค่อยๆเพิ่มปริมาณสูงขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบจะท่วมหัวของเธออยู่แล้ว พวกของโคจำเป็นต้องแก้ปริศนา โดยการถอนน้ำในขวดให้ได้ตามที่กำหนดเอาไว้ ซึ่งคนที่สามารถแก้ปริศนานี้ได้ก็คือโทมัส แต่กลับกลายเป็นว่าปริมาณน้ำในตู้ของอีรินนั้นยังไม่ยอมหยุดไหล และเพิ่มปริมาณสูงขึ้นจนท่วมหัวเธอ โคที่เห็นว่าแฟนสาวของตัวเองกำลังจะตาย จึงได้ใช้เฟืองทุบเข้าไปที่ล็อกของตู้ จนทำให้มันเปิดออกมา และอีลินก็รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด เมื่อสามารถช่วยเหลือทุกคนออกมาได้จนครบหมดแล้ว โคและกลุ่มเพื่อนๆของเขา จึงได้พังประตูออกมาจากห้องคุมขัง ก่อนที่พวกเขาจะพบว่าเจ้าหน้าที่ดูแลเกมนี้ทุกคนได้ถูกฆ่าตายหมดแล้ว พวกของโคได้กวาดสายตาไปที่กลางห้อง จนได้พบกับชายคนหนึ่งที่พวกเขามีปัญหาด้วยเมื่อวานกำลังยืนถือปืนจ่อไปที่วิกตอเรียแฟนสาวของอเล็กซ์ จากนั้นก็ลั่นไกใส่เธอจนสมองกระจาย ซึ่งเขาได้จับตัวทุกคนในทีมงานของโค มามอบให้กับแอนเดรียหนุ่มทำคลิปสยองที่หากินกับ dark web โดยการถ่ายทอดสดฆ่าคนเพื่อแลกกับเงินแอนเดรียได้จับโคออกมาขังเอาไว้ในห้องห้องหนึ่งจากนั้นก็เริ่มฆ่าเพื่อนของโคไปทีละคนเพื่อถ่ายทอดสดให้กับผู้คนดูแซมได้ถูกฆ่าตายเป็นคนแรกโดยการถูกควักลูกตาและฆ่าปาดคอและคนต่อมาก็คือดาสที่ถูกตัดแขนแยกชิ้นส่วนจนทำให้เขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียเลือดจนตายซึ่งในระหว่างนั้นโคที่แก้มาตัวเองออกมาได้สำเร็จจึงได้หลบหนีออกมาผ่านทางช่องแอร์แต่ก็ถูกพวกของแอนเดรียเจอตัวเข้าจนได้เมื่อเขาถูกไล่ล่ามาจนถึงประตูที่จำเป็นต้องใส่รหัสโคก็นึกขึ้นมาได้ว่าอเล็กซ์เคยมอบรหัสอันนี้ให้กับเขาและเมื่อโคได้ลองใส่มันเขาก็พบว่ามันคือรหัสเปิดประตูเมื่อหนีออกมาได้สำเร็จโคก็ได้พบกับคนขับรถของอเล็กซ์ที่จอดรถรออยู่ด้านนอกซึ่งเขาแนะนำให้โครีบหนีออกไปจากที่นี่ซะก่อนที่พวกเขาจะถูกลูกน้องของแอนเดียตามมาพบตัวและได้จับตัวคนขับรถไปส่วนโคก็ได้หนีมาซ่อนตัวและกำลังตัดสินใจว่าเขาควรจะทำยังไงต่อไปดีแต่สุดท้ายแล้วโคก็เลือกที่จะย้อนกลับไปช่วยเหลือคนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่และเมื่อโคย้อนกลับไปเขาก็ได้พบกับโทมัสที่สามารถออกมาจากห้องขังได้เหมือนเหมือนกันแต่ทว่าเขากลับถูกลูกน้องของแอนเดียพุ่งเข้าชาร์จจนตกลงไปในปล่องลิฟต์และตายไปพร้อมกันโคจึงได้เก็บปืนของลูกน้องแอนเดียเอาไว้และเดินตรงเข้าไปช่วยเหลืออีลินแต่ทว่าทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วแอนเดียได้ยิงอีลินต่อหน้าต่อตาของโคอีกทั้งยังสามารถจับตัวของเขาเอาไว้ได้อีกด้วยโคถูกจับเอาไปขังไว้ในอีกห้องเพื่อรอวินาทีประหารชีวิตของเขาแต่ทว่าโคที่เป็นสุดยอดนักเอาชีวิตรอดก็ยังสามารถหาหนทางหนีออกมาได้อีกครั้งซึ่งในครั้งนี้แทนที่เขาจะได้พบกับทางออกของเกมแต่เขาได้ได้พบกับอเล็กซ์ที่ได้สารภาพทุกอย่างกับโคว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นแผนการของเขาเองเขาแค่อยากจะประเมินความสามารถของโคว่าจะแน่สักแค่ไหนกันเชียวเป็นเหตุให้เพื่อนของโคต้องถูกฆ่าตายในที่สุดโคที่ไม่สามารถทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้จึงได้พุ่งเข้าไปเล่นงานอเล็กซ์อย่างบ้าคลั่งถึงแม้ว่าอเล็กซ์จะพยายามอธิบายอะไรก็ตามซึ่งในท้ายที่สุดแล้วอเล็กซ์ถูกโคฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมเพื่อแก้แค้นให้กับทุกคนแต่แล้วเพื่อนสนิทของโคและรวมไปถึงอีรินที่ตามมาที่หลังก็ได้พูดกับโคว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่การแกล้งกันเท่านั้นทั้งหมดที่เขาเห็นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเกมที่ถูกจัดฉากขึ้นมาเพื่อเซอร์ไพรส์โคไม่มีใครตายจริงๆในเกมนี้โคที่ได้ฟังแบบนั้นก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะเขาเพิ่งจะได้พลั้งมือฆ่าอเล็กเจ้าของงานจนตายอีกทั้งภาพเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นยังถูกถ่ายทอดสดไปทั่วทั้งโลกอีกด้วยโคถูกประณามจากสังคมและกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายไปโดยปริยาย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเรียกได้ว่าพลิกไปพลิกมาและลุ้นระทึกแบบสุดๆว่าโคนั้นจะสามารถเอาชีวิตรอดมาจากเกมมรณะได้หรือเปล่าแต่ที่ไหนได้ทั้งหมดกลับเป็นเพียงแค่การแกล้งกันเท่านั้นซึ่งทั้งเพื่อนสนิทของโคและรวมไปถึงแฟนสาวอย่างอีรินได้ร่วมมือกับอเล็กเจ้าของงานวางแผนการทุกอย่างขึ้นมาเพื่อหลอกล่อให้โคตายใจว่านี่เป็นเพียงแค่เกมเอาชีวิตรอดธรรมดาแต่เมื่อโคได้ลองเล่นจริงๆแล้วเขาก็ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆและมีคนตายจริงๆภายในเกมนี้โคที่เชื่อสนิทใจเลยว่าทุกคนถูกหลอกมาฆ่าเพื่อขายคลิปการตายของพวกเขาให้กับ dark web จึงได้ระเบิดโทสะของตัวเองลงมือฆ่าอเล็กซ์ทั้งๆที่เขากำลังจะเฉลยความจริงทุกอย่างอยู่แล้วซึ่งในท้ายที่สุดทุกคนภายในเรื่องนี้ก็ต้องได้รับบทเรียนไปตามๆกันการเล่นอะไรแผลงๆและเกินขอบเขตเกินเกินไป อาจจะนำพามาซึ่งหายนะที่คุณเองก็คาดไม่ถึง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง No Escape หากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ